อ่าสวัสดีครับ มาเป็น World ที่ สี่ ของภาค S เลยครับ นี่ S ขีด บี ที ศูนย์หนึ่ง นะครับ
ขีดหนึ่ง
ขีดหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นขีดหนึ่ง เราจะดูข้างหลังขีดหนึ่งมีอะไร นี่เลย เห็นไหมครับ Dragon ยี่สิบสามใบนะครับ ส่วนแดนเจอร์เรามี สิบเก้า ใบ ตัวเนี้ยเราซื้อ สี่ กล่องจัดได้เลยแต่ถ้าอยากได้บัดดี้ตัวที่มันเก่งๆ
ครับ
เราต้องซื้อถึง ห้ากล่องนะครับ ห้ากล่องถือว่าไม่ยุคนี้พี่ว่าไม่แพงนะแล้ว แล้วเก่งด้วย ถือว่าจัดเต็มไม่ต้องง้อของเก่าก็ได้ หรือจะใส่ของเก่าบ้างก็ได้แล้วแต่เราได้หลายสไตล์เดี๋ยวพี่จะจัดให้ดูนะ
ครับผม
เอาเริ่มจากใบแรกก่อนเลย
อ่า
อ่าลืมบอกไปว่ากล่องนี้มี flag ด้วยนะครับ
อ่าแถมแฟกแถมแฟก
อ๋อ พี่ขายแยก World ด้วยนะ อยู่ใน Shopee และ Lazada เลยนะครับ
ครับผม
เอาแค่แยก World เราไม่ต้องซื้อสี่กล่อง แต่ว่าพี่แกะจากสี่กล่องน้องจะไม่ได้บัดดี้ตัวนี้ ถ้าได้ก็ต้องมีหลังกล่องไหมพวกเนี้ย
อ่า ไม่มีเลยครับ อันแดนเจอร์เวิร์ไม่มีหลังกล่องเลย
ก็ต้องไปเอา ไม่มีเลยเหรอ
ใช่
งั้นก็ต้องซื้ออีกห้า <laughs> อีกหนึ่งก็เป็นห้า หรือจะเอาบัดดี้ตัวอื่นก็ได้ไม่เป็นไร แต่ตัวนี้มันเล่นง่ายใช่ไหม
ครับ
อ้าวมี flag นะครับ แล้วก็นี่บัดดี้ทำไมถึงใช้เป็นบัดดี้ฮิล
อ่า มันเป็นไซส์หนึ่งด้วยแล้วมันก็ลงง่าย มันไม่ต้องเสียค่าคอสอะไรลงวุ่นวาย
อืมอย่างที่บอก ลงเมื่อไหร่ก็ได้นะ มันไม่ต้องเสียวุ่นวาย
ใช่ครับ
ถ้าเป็นมิเตอร์เพย์มันชอบไซส์ศูนย์
อ่า หรือถ้าเกิดแบบใครใส่ใบนี้สี่เอาใบนี้เป็นบัดดี้ก็ได้ มันลงง่ายเหมือนกัน
อืม
ถึงจะเป็นไซส์สอง
อืม เอาบัดดี้คือเน้นลงง่ายนะ
ใช่ ลงง่าย
เราจะเน้นลงง่ายๆ หรือบางคนก็เน้นเน้นสวย
คือต้องใส่เป็นตัวที่ใส่เต็มแล้วก็ลงง่าย
ถ้า อ่า ไม่ผิด ใครเลือกยังไงก็ไม่ผิด เน้นฟอยล์เน้นสวยก็เรื่องของเขา อ่าความสามารถว่าไงฮิวตัวนี้
อ่า ความสามารถตัวนี้ก็คือ เมื่อการนี้เข้าสู่สนามนำการ์ดใบบนสุดจากกองการ์ดคู่แข่งเข้าสู่ช่อง gauge หากคู่แข่งนำอ่าของคู่แข่งของคู่แข่ง
เอ้ย เอ้ย
เอา หนึ่งสองใบนี้เข้า gauge คู่แข่ง แล้วก็ เอ้ยพูดผิด
เอาใหม่เอาใหม่
หนึ่งใบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเป็น เอาเป็นแบบภาษาเล่นดีกว่า
อ่าภาษาเล่นภาษาเล่นเลยนะ
เวลาเล่นอะทำยังไงมั่ง
ถ้าเกิดมันเข้ามาในสนามเนี่ย
อ่า ตัวนี้เข้าสนามปุ๊บ
ปุ๊บเอาคู่ต่อสู้ได้หนึ่ง gauge เราได้สอง gauge แล้วเราก็จั่วหนึ่งใบ
คู่ต่อสู้ได้หนึ่ง gauge เราได้สอง gauge
อ่า แล้วก็จั่วหนึ่งใบ
จั่วหนึ่งใบ
ต้องมีเพื่อนใบอื่นพวกนักเลงเนี่ย
ทำไมถึงให้ gauge เขา เพราะว่า
เพราะว่า เดี๋ยวเราจะเอา gauge เขามาใช้อีกที
เดี๋ยว เดี๋ยวเดอะแก๊งเนี่ย จะดึง gauge เข้ามา จึ๊บจึ๊บเอ้ย ขอไถ เขาเรียกแก๊งไถ gauge นะครับ เป็นนักเลงไถแบบ
อันนี้
เอ้ย เอามา
ปล่อยเงินกู้
เออ
ปล่อยเงินกู้ไอ้ตัวนี้
ปล่อยปล่อย gauge กู้ ก็ปล่อยไปก่อน gauge หนึ่งเดี๋ยวว่า
ปล่อย เดี๋ยวค่อยไถคือ
ถ้าถ้าเขามีหนึ่ง gauge เราปล่อยไป gauge เป็นสอง ขอเวลาเราดึงดึงหมดเลย
ดึงดอกเบี้ยไปเลย
ไถดอกเบี้ยมาอ่ะ
โอ้กำไร
นี่คือตัวนี้นะ อย่างที่บอกใส่สี่ใบ
อ่าครับ
คือเน้นจั่วด้วยแล้วก็ แต่ว่าลงไปปุ๊บต้องเอาตัวอื่นไปขโมย gauge นะ
อ่า
อ่าตัวนี้
อ่า ตัวนี้ตัวตัวขโมย gauge ตัวแรก เป็นตัวที่เก่งที่สุดใน deck นี้ละ
อ่า
เป็นตัวไว้ไปเกม
เราจะเลือกบางตัวเพราะว่าชุดนี้พี่รีวิวไปแล้วนะครับ
อ่าครับ
ในช่องพี่ไปหาดูได้
อ่า ตัวนี้ ต้องบอกค่าคอร์สในการลงนำการ์ดหนึ่งใบสามคู่ต่อสู้ลงดอก
อ่าว่ามา ไหนเอาแบบเจ๋งๆเลย
นำ gauge หนึ่งใบของคู่ต่อสู้ลง
อีกทีเดียวใหม่แต่แรกเลย
จ่ายหนึ่ง gauge จ่ายหนึ่ง life ของคู่ต่อสู้ แล้วก็นำการ์ดในสนามคู่ต่อสู้หนึ่งใบลง drop เพื่อเป็นค่า cost ในการลง
นี่คือเรา นี่คือภารกิจทวงดอกทวงอะไรทุกอย่างเลยนะครับ
โอ้โหมัน
นี่ครับมันเป็นแก๊งทวงดอกนะครับ แก๊งแก๊งเกตเกตเกตร้อยละยี่นะครับ ไม่ใช่
กี่ร้อยยี่
เดี๋ยวผมจะโดนแบนนะเนี่ย
อ่า แล้วก็มีความสามารถถ้าเกิดโจมตีไปแล้วเนี่ยสามารถทำลาย monster คู่ต่อสู้ได้ หรือว่าโจมตีเข้า life เขาได้เนี่ย เราจะยิงคู่ต่อสู้อีกสอง life แล้วเราก็จะได้อีกสอง life กลับคืนมา
แต่เวลามันตีใช่ไหม
อ่า
ไอ้ยังไงเล่า
อ่า ตีสำเร็จก็ไถเพิ่มอีก
ไถอีกแน่มันน่าขับมอไซค์นะรูปมันเนี่ย
อ๋อนี่ขูดเลือดขูดเนื้อกันเลยนะ
โอ้ขูดเกรดขูดเลือดเลยนะ อ่ะ skill เราไม่บอกแล้วกันว่าอะไรเราจะเน้นบางตัวแล้วกัน
อ่า
ที่เหลือเนี่ยพี่อ่านให้ฟังไปหมดแล้วนะครับในในรีวิวทั้งหมดแค่บอกแล้วกันว่าตัวนี้สี่ใบนะครับต่อไปตัวนี้ใบเดียว
อ่า ตัวนี้ใบเดียว
ไอ้กล้ามโต
อันนี้ก็เอาไว้ใส่มาไว้เล่นขารับ
ซิกแพค
คือมันไม่ใช่เป็นตัวขาบุกที่เก่ง แต่ว่ามันจ่ายคู่ต่อสู้หนึ่ง gauge แล้วก็ได้ soul แล้วตอนที่มันถูกทำลายเนี่ย คู่ต่อสู้ต้องทิ้งการ์ดหนึ่งใบ แล้วก็เสียหนึ่ง life เอาไว้มาปิดช่องกลางเวลาที่เราไม่พร้อม
อ๋อไว้กินมือคู่ต่อสู้กิน life ก็นั่นแหละให้เขาคิดหนักหน่อย
อ่าใช่ครับ
ก็ ชุดเนี้ยเป็นชุดใหม่หมดมีแค่ใบนี้สองใบใบนี้สองใบ ซึ่งหาได้ไม่ยาก ถ้าเกิดไม่อยากสั่งใส่สองใบนี้ก็ใส่พี่เตรียมไว้แล้วเห็นไหมที่นอนเอาใส่ใบนี้เพิ่มใบนี้เพิ่มเนี่ยนะ
อ่าใส่ อ่า ใส่สี่ใบนี้ไปแทนได้
เอาไว้ยามรับเพิ่มอีกใบก็ก็ดีเหมือนกันนะอ่ะแล้วแต่ชอบนะครับพี่บอกก่อนว่าเนี่ยเป็นโครงนะครับแต่ซื้อเนี่ยสี่กล่องกับห้ากล่องห้ากล่องนี้ได้บัดดี้ด้วยนี่ครบเลยนะครับ
ครับผม
แต่แยกเวิร์ก็ได้นะพี่มีทั้ง Shopee Lazada เลยเอาตัวไหนเก่งอีกอ่าใบนี้สามใบชื่ออะไรฮิว
อ่า ใบนี้ ใบนี้
อ่านชื่อก็พอ
อ่านชื่อนะเฮ้ยเก่งเก่งใบนี้
เก่งไหมล่ะ อ่าเก่งต้องดู skill หน่อย
จอมตัดกระดูกจาคีเซรอส
อ่ะ skill มา
อ่า ใบนี้คือตอนที่มันลงสนามอ่ะ จะเก็บ gauge คู่ต่อสู้ทุกใบ แล้วก็
เก็บทุกใบเลยเหรอ
เก็บทุกใบแล้วก็เปิดมาใหม่สอง ถ้าเกิดว่า
สมมติคู่ต่อสู้มีเกรดห้า
เก็บไปเลยห้าแล้วก็เปิดมาใหม่บวกแค่สอง
อ่าเหลือสองบวกสองหรือว่า
ก็จะมีแค่สอง อ่า พูดผิดพูดผิด
ไปเจ็ด
คือตอนเก็บไปก็จะเป็นศูนย์ไง แล้วคู่ต่อสู้จะได้เกรดมาอีกสอง
อืม
อ่า
สรุปว่าเกรดเท่าไหร่ไม่รู้
อาจจะทำให้เหลือสองแล้วถ้า
สองแล้วถ้าถ้าคุณสู้เกรดหนึ่งอ่ะ
ถ้าคู่ต่อสู้เก็บหนึ่งก็เก็บหนึ่งไปแล้วกลายเป็นสอง
อืมเพราะอะไรรู้ไหมถึงให้สองฮิว
อ่า เพราะว่ามันเอาเวลาสมมติคู่ต่อสู้ถ้าเกิดสมมติ
เดี๋ยวจะขโมยเกรดใช่ไหม
มีศูนย์อย่างเงี้ย เราเอาเกรดเข้ามาใช้ไม่ได้ เราก็จะลงตัวเราไม่ได้ เราก็ต้องเอามามีเกรด
ใช่เราก็ให้เกรดเข้าไปก่อนเดี๋ยว
อ่า หรือว่าถ้าถ้าเกิดว่าคู่ต่อสู้เยอะเกิน เราก็ลดได้สองเพื่อที่ทำให้เกรดคู่ต่อสู้หมด
อ่านี่คือสองเด้งเสร็จแล้วก็เอาพวกพ้องเราไปขโมย
อ่า แล้วมันยังมีอีกความสามารถหนึ่ง ถ้าเกิด
อ่ามีเหรอ
ถ้าเกิดตอนเก็บเกรดคู่ต่อสู้ ถ้าเกิดคู่ต่อสู้มีเกรดให้เก็บ คือไม่ใช่ศูนย์นะ มีหนึ่งมีสองมีเท่าไหร่ก็ตาม
อะไรก็ได้ขอให้มีเกรด
เราจะได้เลือดเพิ่มอีกสอง
อ๋อได้เลือดเพิ่มนะครับ
โอ้โห อ่า เก่งตัวนี้
เดี๋ยวนะเฮ้ยมันไม่โฟกัสรอแป๊บ อ่า เออเก่งเนอะแต่ว่าทำไมคนเล่นน้อยจังในร้านพี่เนี่ย เก่งออกจะตายไม่ต้องใช้ของเก่าเท่าไหร่เลยอะแทบจะไม่ไม่ใช้เลยก็ได้ตัวเนี้ยอันนี้ใส่ไปสี่ใบใช่ไหมสามอ่ะ
อ่า ใช่ จริงๆอ่ะใจใส่สามใส่สามนี่ไง
ใช่ใช่ส่งส่งนะมึงอะ
อันนี้ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่มีของเก่าก็ใส่เพิ่มเป็นสี่ได้
อืม ก็เนี่ยตัวนี้สำรองไว้ถ้าไม่มีของอ่ะ
อ่ะครับผม
ตัวนี้สี่ใบทำแล้วเก่งไหม
ตัวเก่งๆเหมือนกันเก่งทุกใบ
เก่งทุกใบฮิวบอกเก่งทุกใบอ่ะไหนมา
คือใบนี้บอกว่าไม่ไม่เสียค่า cost ลงนะ rest การ์ดใบนี้เลือกการ์ดที่มีที่เป็น God Punk เนี่ยหรือว่ายัง God ยังกี้เนี่ย
เดี๋ยวนะ ตัวไหนก็อดพังยังกี้อะไรอยู่ไหน
ทุกตัวเลย ทุกตัว monster ทุกตัวใบนี้
สรุปว่าที่มันบอกเนี่ยคือทุกตัว monster ของเรานะ
ทุกตัว ครับ
มีคำนี้ทุกตอกทุกทุกคำทุกตัวอ่ะ
อ่า เลือกสองใบที่ไซส์ไม่ซ้ำกัน ก็คือถ้าเกิดเลือกไซส์หนึ่งไปแล้วเราก็ต้องเลือกไซส์อื่น เช่นสองหรือสามเลือกสองใบแล้วก็จ่ายหนึ่ง
อืม
gauge นำไอ้สองใบนั้นนะขึ้นมือ
จากในสนามเหรอ
เพื่อ จาก drop ครับจาก drop
อ๋อจากดอกโอ้ยเรียกขึ้น
อ่าเอามาใช้ใหม่
อ้าว
คือคือสมมุติก็จะมันก็จะแบบสมมติลงลงตัวนี้มาก่อน
หมดยัง
ลงตัว
ไหนไหนยังไม่เห็น
อ่าลงตัวนี้มาก่อนก็จะได้
อ่าลงตัวนี้ปุ๊บ
gauge ได้ life ใช่ไหมเอ้ยได้ gauge ได้มือ
อืม
แล้วลงตัวนี้ทับไป rest เอาตัวนี้ขึ้นมือขึ้นมือมาลงใหม่ได้
อืมไม่ได้
อะไรอย่างนี้
turn ละครั้งใช่ป่ะตัวเนี้ย
ตัวนั้นไม่ได้ turn ละครั้งครับ
อ๋อเนี่ย turn ละครั้งป่ะ
อันนี้ก็ไม่ได้ turn ละครั้งเหมือนกันครับ แต่ว่าต้องจ่ายหนึ่ง gauge
อืม
แต่ตัวนี้บวกให้เราสอง gauge อยู่แล้ว
ใช่ วนไปวนมา
อ่า แล้วก็ตัวนี้เอาเอาตัวเองขึ้นมือไม่ได้ อ่าครับ
อ่าขึ้นไม่ได้เหรอเพราะ
อ่า คือมันมันระบุไว้ในการ์ดเลยว่าเอาชื่อมันขึ้นไม่ได้
อืมโอเค อ่ะตัวต่อไปก็อันนี้พูดไปแล้ว
อ่าบอกไปแล้ว
อันนี้กี่ใบเนี่ย
อ่า ตัวนี้สี่ใบ
ตัวนี้สี่ใบนะครับที่เป็นบัดดี้
ครับ
ตัวนี้ก็สี่ใบทำไมใส่สี่ใบฮิวเก่งเหรอวะ
อ่าคือมันกิน gauge คู่ต่อสู้ด้วย
เก่งทุกตัวอ่ากินเกรดเนี่ยทุกตัวนี่กินเกรดขโมยเกรดกันหมดเลยเนอะ
อ่า กิน gauge แล้วก็เมื่อโจมตี
อ่ะ
ถ้าเกิดคู่ต่อสู้มี gauge หนึ่งหรือต่ำกว่า คู่ต่อสู้เลือกทิ้งการ์ดบนมือตัวเองหนึ่งใบ
อ๋อนอกจากขโมยเกรดเข้าไปเรียบร้อยแล้วล่อบนมืออีก
อ่า กินบนมือต่อ
มีอีกไหม skill
อ่า มีแค่นี้แหละครับ เก่งแค่นี้แหละ
อ่ะดูนะ
อ่า กินกินเก่งตรงกิน gauge กินมือ
คือ deck เนี่ยไม่เก่งที่สุดหรอกแต่ว่าอาจจะแต่มันก่อกวนน่าดูมันสนุก
อ่า deck มัน deck มันป่วน
วันแบบโหยคู่ต่อสู้หงุดหงิดอะบอกเลยคุ้มกับการจัดเลยอะ
อ่า ส่วนใบนี้ก็ไม่มีอะไรกิน gauge คู่ต่อสู้แล้วจะมี soul
เมื่อเข้า
เพื่อ อ่า ตอนไล่เนี่ยจ่ายหนึ่ง gauge ของคู่ต่อสู้แล้วก็ได้ soul หนึ่งใบจาก drop
ของคู่ต่อสู้
เมื่อเข้าในสนามนะ
อ่า ครับ คือตอนไล่มันเป็นค่า cost การไล่
อืม สี่ใบ
อ่า
ต่อไปไม้ตุย
ไม้ตายสี่ใบ
ไม้ตายบอกก่อนเลยอ่ะ monster หมดแล้วอ่ะไม้ตายก่อนก็ได้ทุกทีไม้ตายเราจะไว้สุดท้ายไม่เป็นไร อ่ะคืออยู่ข้างบนก็บอกก่อนเลย
อ่าไม้ตายก็คือถ้าคู่ต่อใช้ได้เมื่อคู่ต่อสู้มีห้า life หรือต่ำกว่าจ่ายหนึ่ง gauge ยิงคู่ต่อสู้สองแต่ถ้าเกิดคู่ต่อสู้ไม่มี gauge เนี่ยยิงห้าแทน
เหมือนเดิมนะครับเก็บไปห้า
ครับ
damage
จ่ายหนึ่งยิงได้ห้าเนี่ยคุ้มเหมือนกันนะ
คุ้มจริงๆต่อไป
อ่า
เวทมนต์ตัวนี้เก่งไหม
อ่า เก่งครับเก่ง
กินเกรดอีกเปล่า
กินมือไปเนี้ย
โอ้โหเกรดกับมือเป็นไงแล้ว
โอ้โหจ่ายสอง gauge ของเราเองนะจ่ายสอง
แก๊งทวงตัง
gauge คู่ต่อสู้ทิ้งมือหนึ่งใบ แล้วเราจั่วการ์ดสองใบ
อ่าคุ้มเว้ย
ขโมยมือขโมยมือ
เฮ้ยตัวนี้มีอะไรของเราได้เกรดได้เยอะไหมเด็กเนี้ย
อ่า deck นี้คือมันไม่ค่อยใช้ gauge ตัวเองอยู่แล้ว แล้วตัวนี้ก็ปั๊มให้สอง gauge แล้วก็ไม่ค่อยใช้
อ๋อ
gauge ตัวเองก็คือ gauge จะเหลืออยู่แล้ว deck นี้
ใช้ชาวบ้าน <laughs> แบบกินข้าวใช้เงินคนอื่นอะไรเงี้ยเงินเราเลยเหลือ
<laughs> ใช่ใช่
อ่ะ ตัวนี้สี่ใบนะ
ครับ
ต่อไปเวทมนต์ต่อไปก็สี่ใบ
อ่า อันนี้เป็นการ์ดเซต จะมีความสามารถสองอย่างเมื่อเข้าสู่ช่วง main phase ของฝ่ายตรงข้าม เราเป็นคนเลือกนะว่าคู่ต่อสู้เสียหนึ่ง gauge แล้วเราได้สอง gauge หรือว่าคู่ต่อสู้ทิ้งการ์ดหนึ่งใบ เราจั่วการ์ดหนึ่งใบ
ก็คือมีสองกรณีให้เราเลือกก็คือเข้าเข้า
ใช่
main phase ใช่ไหม
ของฝ่ายตรงข้าม
พอคู่ต่อสู้จั่วเสร็จปุ๊บไอ้อย่าเพิ่ง
อ่าเราเราเลือกก่อน
เราบอกว่าเรามีสิทธิ์เลือกด้วยอะไรนะ
เรามีสิทธิ์เลือกว่าจะทิ้ง gauge เขาหรือว่าทิ้งมือเขา ถ้าเกิดทิ้ง gauge เขาเราได้ gauge สองเราได้สอง gauge เพิ่ม
ถ้า ถ้าเราเอาเกรดเขาออกหนึ่งใบ
อ่า เราจะได้สอง gauge
เราเราได้สองเกรด <laughs> กำไร
ถ้า ถ้าเราเลือกทิ้งมือเราจะได้จั่วการ์ดหนึ่งใบ
ถ้าเราทิ้งมือเขาเราก็ได้มือเองหนึ่งใบ
อ่า
อันนี้สูสีแต่บางครั้งถ้าเอาเกรดเขาออกก็ก็ตายกันได้นะครับ
อ่าคุ้ม อ่า ก็คืออันนี้อาจจะไว้เวลาเรา gauge หมดแล้วต้องการใช้การ์ดป้องกันเพราะการ์ดป้องกัน deck นี้มันใช้
อืม
gauge เยอะ
แล้วก็เราสู้เรากินให้เราสู้เขาสู้หมดพอดีอะไรแบบเนี้ยนะ
อ่าครับ
ต่อไปเอาสี่ใบเลยนะ ต่อไป
อันนี้
สี่ใบเหมือนกัน
ครับจ่ายหนึ่ง gauge นำ monster ที่เป็น God Yankee กับ item ที่เป็น God Yankee
ย้ำอีกที อันไหนก๊อตยังกี้
ทุกใบเลย ทุกใบเลย
ทั้งหมดเป็นก๊อตยังกี้นะครับ
อ่ายกเว้นไอเนี่ยที่เป็นขาวๆเนี่ย
หาเว้นตัวอ่ะโอเคต่อ
อ่านำ monster กับ item ที่เป็น God Yankee อย่างละใบจากกองขึ้นมือ เอาไว้หาของ อ่า
หมดนะ
ครับ
สี่ใบง่ายๆ skill สะอาดสะอาด ตัวนี้สองใบ
อ่า อันนี้จ่ายหนึ่ง
ทำอะไรได้
gauge ทำลาย God ยัง
ตกลงนี่เดี๋ยวนะตกลงให้กูอ่านทุกตัวเลยได้ฮิว เก่งหมดเลยใช่ไหม
<laughs> อันนี้ เก่งหมดเลยเก่งหมดเลยตรงเนี้ยจ่ายหนึ่ง gauge แล้วก็ทำลาย God Yankee หนึ่งใบสามทำลาย item ก็ได้ item มี soulguard ก็เอาไว้ทำลายก็ได้
อ่าเป็นไงเล่า
อ่า แล้วก็ทำลายการ์ด monster บนสามคู่ต่อสู้สองใบ
ทำลายทรงกลมฟ้าได้ไหม
อ่าส่งกงฟ้าทำลายได้ ก็คือเอาไว้มาทำลาย
ไง
formation อยู่แล้ว
ไงเป็นไงเล่ามาเด้มาเด้
แล้วก็ ถ้าเกิดทำลายมากกว่าหนึ่งคือได้ถ้าได้ทำลายเนี่ย เราได้จั่วการ์ดหนึ่งใบ
อืม
อ่า แค่นั้นแหละครับ
โอ้โหไร้กาจว่ะ มีแบบมีแบบอยากมีใบแบบว่าทำลายเกรดสองในสนาม monster คู่ต่อสู้สองบนมืออีกสองแล้วจั่วอีกสองมีเปล่าวะ
โอ้โหโกเกิน
<laughs> ไหนๆก็มาสักขนาดนี้แล้ว
อ่า อันนี้เป็น
เอาใส่ซองหมดแล้วเหรอ
อ่า ต่อไปเป็นการ์ดป้องกัน
อ่านี่เป็น deck นี่เป็น deck พี่ฮิวนะครับ พี่เขาจัดไว้
อ่า
เดี๋ยวไว้จะลองเล่นให้ดูนะ
ครับ อันนี้เป็นการ์ดป้องกัน
ใส่สี่ใบเลย
อ่า ไล่การนี้ได้เมื่อมี God Yankee ในสนามจ่ายหนึ่ง gauge ยกเลิกการโจมตี อ่า ยกเลิกการโจมตีสร้างความเสียหายทำชีวิตคู่แข่งหนึ่งหน่วย และเราได้รับพลังชีวิตเพิ่มหนึ่งหน่วย
โอ้โห
ยกเลิกตีเสร็จปุ๊บก็ยิงเลือดเขาหนึ่ง
ถ้าพวกตีมาเรากันโป้ง
อ่า
คู่ต่อสู้เสีย
หนึ่ง life
หนึ่ง life เราได้
เราได้หนึ่ง life
เออเหอเมื่อเมื่อเมื่อ
ขโมยอย่างเดียวเลยไง เมื่อคู่ต่อสู้โจมตีไง
เมื่อต้องมีอะไรในสนาม
อ่า ต้องมี God Yankee ในสนามด้วย
ตัวไหนก็ยังกี้อีกทีสิ
ทั้งหมดทั้งหมดเนี่ย
ทั้งหมดนะครับ เว้น
item ก็ด้วยนะ item ด้วยนะ
ที่เว้นในตัวนี้ครับนะย้ำนะนี่ก๊อตยังกี้นะครับ มีน้องๆขอมาพี่ก็จัดให้ อ่า แล้วก็ตัวนี้อีกสองใบ ตัวนี้หาได้จากไหนฮิว
อันนี้หาได้จาก X S S ศูนย์ สาม ครับ ทุกกล่องเลย
X ขีด S S ศูนย์ สาม มันมีห้าขีด
อ่า
ขีดไหนก็ได้ กล่องหนึ่งน่าจะให้อย่างน้อยสองใบหรือสามใบพี่จำไม่ได้น่าจะสองใบสามใบอะอ่ะทำไมถึงใส่อันไหนลองอ่านสคริปต์ฟัง
อ่า อันนี้จ่ายหนึ่ง gauge ใช้ความสามารถหนึ่งอย่างจากที่เลือก
เดี๋ยวนะใน Shopee Lazada เรามีไหม
อ่า ใน Shopee Lazada มีครับมี
กล่องใน กล่องกล่องพวกนี้มีนะ
แล้วก็มีที่เป็นมีเป็น special set ด้วยใช่ไหม
อ่าเป็น
อ่า ที่เป็นกล่องแบบที่สุ่ม flag
ชื่อว่า Character Set
อ่า character set
Character Set นะ
อ่าใบนี้ก็จะจ่ายหนึ่ง gauge เลือกความสามารถได้หนึ่งอย่างเป็นเคาน์เตอร์นะ ครั้งต่อไปถ้าลดความเสียหาย ลดความเสียหายนั้นลงสองหน่วย อย่างที่สองก็คือถอด soul หนึ่งใบจาก monster แบบสนาม อ่า มีอย่างที่สามจนจบ turn เนี้ยคู่แข่งไม่สามารถ call การ์ดได้เกินสามใบ
อืม
คือมันหลากหลายใช้ได้หลากหลายสถานการณ์
คือ ที่เราบอกว่ามี Special Set Special Set เนี่ยเป็นตัวเก่าๆมารวมใหม่ น้องดูเนื้อปกให้ดีนะครับ ต้องเป็นนักปก S ขีด เอ้ย
X S S ศูนย์สาม
X ขีด S S ศูนย์ สามนะครับขีดไหนก็ได้แต่ว่า
ถ้าเป็น Character Set ใช่ไหมถ้าเป็น
Character Set มันจะไม่บอกกันเลยเราต้องดูที่ชื่อการ์ดนะนะ
อ่าแต่ว่าแต่ว่าในรายชื่อการ์ดในรายชื่อชุดเนี่ยของเราลงให้แล้วว่าชุดอะไรอ่าเราจะแจ้งไว้
เราจะแจ้งไว้ใช่ไหมอ๋อเราจะบอกไว้นะ โอเค ดูดีๆนะครับ
ครับ
ถ้าใช้ตัวเซต Special Set แต่ถ้าเกิดเป็นกล่องมันเลยเราก็มีก็เลือกเอา
อ่าครับ
กล่องมันเลยแล้วก็เหมือนเดิม S ขีด
X
X ขีด S S ศูนย์
ขีด
สาม พี่จะพูดซ้ำนะครับ
อ่าใช่ครับ
พี่จะพูดซ้ำชื่อเพราะว่าน้องๆอาจจะจำผิดตัวเนี้ย
อันนี้จ่ายหนึ่ง gauge counter rest การ์ดที่มีความสามารถ penetrate แล้วก็ double หรือ double attack
อ่าใครมี penetrate โดน
อ่า double attack เนี่ยก็จะไม่ได้ stand มาตีต่อ
โดนไม่ได้เลย ตีทีเดียวเลิก
สั่ง rest ก่อน อ่า
สั่งเลสไปเลยเฮ้ย
ไม่ ไม่ได้ตีด้วยเพราะสั่ง
เฮ้ยตัวนี้เก่งว่ะ
rest เลย ใช่คือจริงๆใบเนี้ย
ได้ตีไหมหรือไม่ได้ตีเลย
ไม่ได้ตีเพราะเราใช้ก่อนตีไง
อ๋อ ใช่ เราใช้ก่อนตีเลยใช่ไหม
อ่า สั่ง rest เลยแล้วมันจะก็จะไม่ได้ double attack คือไม่ได้ตีก็ไม่ได้ double attack
ถ้าเขาไม่มี ยกเลิกไม่มีอะไรนี่เสร็จเลยไหม
อ่า เสร็จเลย
โอ้ยทุก double ได้เงียบหมดเลยเหรอ
อ่า ใช่ครับคือ
ทั้งทั้งสนามหรือเราเลือกใบเดียว
อ่า เราเลือกใบเดียวเลือกใบเดียว แต่ว่าใบเนี้ยใบเนี้ยมันเก่งแต่ว่ามันมันจ่าย
โอ้ยตกใจหมด
gauge ไง deck deck อื่นเขาเลยอาจจะใส่ได้ยากหน่อยเพราะต้องใช้ gauge แต่ deck เนี้ยไม่ค่อยเปลือง
นะเด็กนี้เราเราเราใช้คนอื่นกินข้าวเราใช้เกรดคนอื่น
gauge อ่า เราใช้เงินคนอื่น
เกรดเราเลยเหลือ อ่า ตัวนี้อยู่ในไหน
<laughs> อันนี้อยู่ใน X B T ศูนย์ สาม ครับ
อยู่ใน X B T ศูนย์ X ขีด B T
B T ศูนย์ สามครับ
ศูนย์สาม เราเรามีไหมเราไม่เหลือแล้วนะ
อันนี้อันนี้มีมีใบนี้มีมี
ไม่ไม่เป็นชุดอะ
อ๋อ X B T ศูนย์ สามไม่มีแล้ว
เป็นชุดศูนย์สามไม่มีแต่พี่มีแยกขายนะครับ
อ่าครับ
พี่ก็ไม่ได้อยากจะขายของนะครับ แต่ว่ามันก็มันดีนะใส่ไป พี่ขายเซตละสี่ใบใช่ไหม
ใช่ครับ
ใน Shopee มีนะใน Lazada เราไม่ได้ลง เพราะว่าของมันมีมีไม่เยอะละ เซตละเท่าไหร่สามเก้าป่ะ
อ่า ใช่ใช่
เซตละสามเก้านะครับสี่ใบ
สามเก้าครับ
ไปดูที่ Shopee นะครับ Lazada พี่ยังไม่ได้ลง ถ้าน้องๆอยากให้ลงก็คอมเมนต์ไว้ ส่วนถ้าไม่อยากใส่สี่ใบนี้นะ สมมตินะ ไม่อยากใส่สี่ใบนี้ พี่ก็ทำอะไรไว้ให้
อ่ะอันนี้ก็สามารถหาได้ในกล่องเลย
เราก็เพิ่มเพิ่มตัวนี้
ไม่จำเป็นต้องซื้อเพิ่ม
อ่านี่ก็สี่ใบเนี่ยเนี่ยตัวนี้แล้วก็ใส่สี่ใบ
อ่าครับ
หรือตัวนี้ใส่
เพิ่มเป็นสองใบ
สองใบหรือเพิ่มเป็นสามใบสี่ใบได้พวกนี้ก็แล้วแต่นะครับ
อ่าได้เลยแล้วแต่เลยครับ
นี่ skill แล้วก็ดูแล้วอันนี้เลยก็จบกันไปด้วย อย่าลืมนะครับกล่องนี้
อ่าเล่นเล่น
ชุดลายเฮล
X S ขีด B T ศูนย์หนึ่งขีดหนึ่งครับ
S ขีดอ่ะ S นะครับพี่ให้ดูดีๆดูดีๆนะครับ
อ่า S ขีด B T ศูนย์หนึ่งขีดหนึ่ง
นี่ S ขีด บี ที ศูนย์ หนึ่งขีดหนึ่ง search ตรงนี้เลยครับ search ในร้านพี่แล้วก็ไปเลือกดูเอาเอาแล้วครับไปละบัดดี้หมดแล้วเดี๋ยวต่อไปจะเป็นแวนนะครับอย่าเพิ่งน้อยใจจะเป็นแวนภาค V เราจะมีคลิปสอนเล่นเนื้อภาค
ครับผม
V อ่ะโอเคไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ